เรามาถึงคลิปที่สองเนาะ คลิปแรกเบิดแล้ว ไปถูกหาอะไร โทรศัพท์มันรวนหรือไง ต่อเลย ร้านเดียวเด้อ หมู่ใหญ่ คนหัวดำกำลังสวยเลย นี่ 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 ดินแตกๆ นี่แม่นบ่นะหนู ขึ้นแล้ว มือจกลงไป นี่ละจ้า ดูเด้อ นี่ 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 อีกยาวเลยนี่ ยาว อีกยาวเลยครับท่าน ใบไม้บัง งัดบุ๊บขึ้นเลย นั่นแหละ แม่เดินผ่านไปได้ไงโซดทีแรก บ่เห็นละ ดวงมึงมั้ง หมานไขหมานมันยังว่าละ ยีเอไม่หมาน พรานวันหมาน ยีเอไม่เจอเห็ด แต่พรานวันเจอเห็ด <laughs> นั่นละทุกคน ตอนนี้หมดแล้วเนาะ นี่มากลุ่มนี้เลย สวยๆ เลย โอ้ สวยมาก ดูดอก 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 ทุกคนดูดอก สวยมาก ดูหัวสิ โอ้โห สวยมาก จุ๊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  โอ้โห ดู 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 โอ้โห สวย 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 ดู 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 ดูหัว ดูหัว วันแต่อันนี้ก็มาเอาหัวให้เขาดูนะ โคตรสวยเลยอะ อื้อหือ ดูหัว ดูหัว โอ้โห เห็นแล้ว หัวสวยมาก งัด เอ้ย เอ้ย ระวังถูกดอกตัวนั้น นี่ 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 หัวดำขึ้นละ ลูกหลักอะ อันเยอะ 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 เอ้ย เชื่อ สวยมาก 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 นี่ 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 เสร็จเลยครับ โอ้โห สวย นี่งัดขึ้นโบ๊ะทีเดียวเลย นั่นเป็นกระปึกรัน ว้าว หลุดครับท่าน โคตรสวยเลย ดูทุกคนดู หัวดำสวยมาก งามบ่ งามบ่ กองไว้นี่ กองไว้นี่ นี่หัวงามงามนี่ ดำปึ๊ดเลยนี่ เอาเสียบเลย นี่ หัวสวยมาก นี่ โอ้ย เป็นตาหน้ามวนเด้นี่พี่ เด้อพี่ หัวสวยๆ นี่ งามงามงาม อีกเยอะเด้อ ยังบ่เบิด ยังไม่หมด ยังไม่หมดเด้อ มา มาด้วยกันอีก มา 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 ตามมา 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 กลุ่มใหญ่ก่อนใช่ไหม เลือกกลุ่มเล็กก่อน ว่าไง อันนี้ก่อนนะ เออ ดูดอก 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 ดู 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 อ้ยอ อ้ยอ งัดขึ้นมา ได้แล้ว ได้ อ่อยมันไม่ได้ นี่ ดอกนี้ เออ นั่นแหละ มันเก็บ เก็บเลย ได้แล้ว เก็บเลย สั่น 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 นี่ สั่น สั่น อย่างนี้ อยากเก็บมั้ง ไอ้เจ๊ เจ๊ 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 ไม่ออก อ่ะละ อ่ะ นี่ อ่ะ โล สวยมากเลยทุกคนดูดิ อ้ยา เนี่ย โอ้ มันติดรากไม้เนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยนิดนึง ของแท้นี่เด้อ ต้องแตกลายงา <laughs> เชื่อ ไปต่อ ไปต่อ แรกเดินมาก็ไม่เห็นนะ ระวังเหยียบเลยนะ นี่ทุกคนลามมานี่ครับ นี่หัวดำ เฮ้ย ลูกเล็กด้วย นี่นะ หัวดำเด้อ ทุกคนนี่ดูไว้นี่ครับ นี่ เสียบ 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 เสียบเลย อ่ะ อ่ะ หัว นี่หัว เอาละ ยอ อ๋อ ยอ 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 สองหลัก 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 โอ้โห หัวดำนู่น เอานี่ก่อน โอ้โห นี่ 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 หัวนี่ครับท่าน ดูสิ อึด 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 ได้ไม่ได้ ฮัลโหล